Welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. Fight number 4 this evening will be fought at 79 kilograms between Lithuania and Thailand. Let's meet the fighters. The first is from the blue corner. He is 29 years of age, 179 centimeters tall, with a professional fight record of 32 fights, 24 wins. Representing Lithuania, please give it up for Polias Leon Jevas. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 19 ปีจากสุราษฎร์ธานีประเทศไทย สูง 175 เซนติเมตร ชกมาแล้ว 30 ไฟต์ชนะ 22 ขอเสียงปรบมือให้ มงคลชัย ส.สิงห์คีรี from Thailand. และกรรมการของคู่นี้คุณโสพลมานมิเล
กลับมาชมความมันกันต่อกับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์นะครับคู่ที่ 4 ครับ คู่นี้ขยับพิกัดไปที่ 79 กิโลกรัม มงคลชัย ส.สิงห์คีรีครับวันนี้จะเจอกับนักมวยลิทัวเนียฮอลิอุส ลีออนเจวาสครับ
ติดตามนะครับ น้ำหนักเยอะๆครับตัวใหญ่ๆอาวุธรุนแรงแน่นอนครับ ก็เคยมาหายใจไว้แล้วครับทางด้านของมงคลชัย ส.สิงห์คีรี วัย 19 ปี 175 ครับนักสู้จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เมืองร้อยเกาะเงาะใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะครับ แม่หน้าอกนี้น้องแม็ก กับอะไรเอ่ยครับมองไม่ชัดครับด้านซ้าย เดี๋ยวติดตามครับน่าจะเป็นชื่อลูกหรือเปล่าครับเดี๋ยวติดตามนะครับ โอ้โหคู่ต่อสู้ครับคุณมารุต
มาดูยักษ์ใหญ่จากลิทัวเนียครับ พอลิอุส ลีออนเจวาสครับ วัย 29 ปีครับสูง 179 เซนติเมตร ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับครับ
เป็นห่วงกรรมการโสพลเหลือเกินครับ รูปร่างเอวบางครับ โอ้โหตัวใหญ่จริงๆครับคู่ต่อสู้แล้วดูแผ่นหลังครับ อักขระ แทททูบนร่างกายนี่เพียบเลยครับเดี๋ยวมาดูอาวุธครับ โดนแล้วสะดุ้งไหมตัวใหญ่ๆ แม่เมื่อวานนี้เสียดายครับยังเสียดายครับ
รางวัลพิเศษจากแอนตาซินยังรอมอบอยู่นะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางก็รับไป 30,000 บาทจากแอนตาซินครับ วันนี้คู่ 7 อย่าลืมนะครับ ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบไทยวัสดุครับ Four Man Tournament Series แสงเทียนกับคอนเนอร์เอเมอรี่ครับ
ติดตามนะครับ มุมน้ำเงินนั้นพยัคฆ์สมุยนะครับขึ้นมาบริกรรมคาถา
จอมบูทะเลเดือดนะครับรู้จักกันดีนะครับ
เมื่อวานที่เรียนว่าเสียดายก็คือเสียดายเฉลิมทรัพย์นะครับ เคพาวเวอร์ลูภูเก็ตตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับแม่หักศอกคู่ต่อสู้นี่เลือดอาบท่วมตัวแล้วครับ ไปประมาทนิดเดียวครับชีวิตเปลี่ยนครับเดี๋ยวดูคู่นี้ครับเวทคล้ายๆกับเฉลิมทรัพย์แล้วครับ ตัวใหญ่ๆอาวุธรุนแรงแน่นอนครับ แล้วมาสังเวียนนี้ดูครับน็อกเป็นน็อกนับเป็นนับแตกเป็นแตกอยู่แล้วครับ นี่ครับเดินชนเลยครับเป้งมานี่มีหน้าที่ออกอาวุธใส่กันครับ ความสนุกสนานจึงบังเกิดขึ้น FC จึงเยอะครับ ชกไปยิ้มไปมีความสุขครับคุณมารุต
โดนแข้งโดนหมัดแล้วมันมีความสุขครับอย่างนี้เลยครับแหมทางด้านของพอลิอุสเลยจัดมาให้ครับ แหมบวกมันเนี่ยก็น่าเสียวไส้แล้วครับมีลุ้นตลอดครับ พอลิอุสก็เดินหน้าเหมือนเดิมโอ้โหลูกนี้ดึงหลบค่รับ
โอ้ยแม เสียวใส่แทนมงคลชัยครับ สายตายังเฉียบอยู่ครับ
วันนี้มาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับทางด้านมงคลชัย
แม่ถ้าถามว่าใครโดนน็อกลงไปนี่พลเปลจะหามยังไงครับตัวใหญ่ๆครับ โอ้โหยังกระตึกเลยครับรูปร่างโครงสร้างทั้งคู่ ครับใหญ่แต่ใหญ่คุณภาพนะครับไม่ใช่ใหญ่โยกเยกครับใหญ่เป็นมวยครับ ขัดสรรมาแล้วอ้าวจ้วงเลยครับ ผลงานของ สมนึกพัฒบุรี โอ้โหดูเตะครับ นี่ขนาดติดบังนะครับเพี้ยเข้าไป
สับไปบริเวณต้นขาครับยังยืนอยู่ได้ครับมงคลชัย ยังกันแข้งของพอลิอุสไว้ได้ดีครับ โอ้โหเจอหมัดขวา หน้าสะบัดไปต้องจ่ายคืนเลยครับมงคลชัย อย่ายืนรับครับอย่ายืนรับอย่ายืนรออย่ายืนจ้องอย่างเดียว
โอ้โหขวาแน่นๆเอาครับ ไม่ธรรมดาครับนักสู้จากลิทัวเนียเกี่ยวเลยนะครับเอาชายโครงรับแล้วสวนครับนี่ครับ สวนทางแข้งเลย
เริ่มจะเจอแข้งขวาหนักๆมงคลชัยไปหลายๆแข้งเลยครับ โอ้โหแต่ดูแล้วไม่สะเทือนครับเดินหน้าจิ้มหมัดต่อไป เกี่ยวไว้ว่ายังไงครับโอ้โหคืนแข้งขวา
อาจจะช้าหน่อยนะครับทางด้านของ นักมวยจากลิทัวเนีย ออริอุสแต่ว่าช้าแต่ชัวร์นะครับโอ้ย เตะเฉียวหน้าอีกแล้วจับบิดมาโดนสะบัดทิ้ง
ไม่สนใจนะครับเดินชนอย่างเดียวครับพอลิอุส โอ้โหแลกหมัด หมัดต่อหมัดนี่เสียวจริงๆครับ
แม่โพรงจมูกพอลิอุสเหมือนจะมีเลือดกำเดาซึมๆมานิดนึงครับ ครับไม่หนีเหมือนกันครับทางด้านของมงคลชัย หนุ่มใต้ใจเต็มอยู่แล้วบังยกคืนนะทีต่อทีครับ น้องมาพี่ไปน้องมาพี่ไป ห่างกัน10 ปีแล้วครับคู่นี้ มงคลชัยนี่แค่19ครับ มวยใหญ่เราต้องการเยอะมาครับสังเวียนนี้ ใหญ่แบบมีคุณภาพ ใหญ่แบบต้นตาลนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ทั้งทุกอย่างอ้าวแล้วครับสุดยอด
กลับมามันกันต่อกับ Muay Thai Super Champ ครับป่าตอง boxing สเตเดียมจังหวัดภูเก็ต นี่เป็นมวยคู่ที่ 4 ในรายการแล้วนะครับ นี่ครับรอยสักชัดๆของมงคลชัยครับสักคำว่าน้องแม็ก แหมพยัคฆ์สมุยก็ติวเข้มเลยครับสำหรับยักษ์ใหญ่จากลิทัวเนียครับ ทางด้านของพอลิอุส ลีออนเจวาส
ดูภาพชัดๆครับโอ้โหจ้วงใส่กันเลยครับ ต่างคนต่างแลกครับสวนกากาอากาศครับ ดึงครับแม่มั่นใจในสายตาเหลือเกินครับช็อตนี้ อย่าลอกเลียนแบบครับ ดอกหนึ่งไม่สองดอกโดนไม่สองมา สามนี่ขยับเข้าลึกๆนี่เปรี้ยงครับก้านคอครับแบบนี้พลาดมาหลายคนแล้วครับ ดึงแบบนี้
บวกกันหมัดต่อหมัดนี่ทางด้านของมงคลชัยไม่กลัวนะครับ ยก 2 ครับ
มาสังเวียนนี้ลืมเกียร์ถอยหลังไปเลยครับ แม่อย่าไปโดนกำปั้นของพอลิอุส ดูกันต่อยครับ เลือดกำเดาโอ้ยหางคิ้วครับมาแล้วครับ แม่คิดว่าจะเป็นเลือดกำเดาที่ไหนได้ครับหางคิ้วซ้ายครับ โอ้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อสักครู่เข้าไปห้องปฐมพยาบาลก็รายงานมาแล้วครับคู่แรก9 เข็มครับ นี่มาอีกแล้ว มาทีมงานแพทย์จากฉวางเหนื่อยเลยครับโรงพยาบาล ขอบคุณทีมแพทย์สนามด้วยนะครับมืออาชีพครับ เป็นการเซฟนักกีฬาเอาครับยิ่งแตกยิ่งเดินเข้าหาครับ
โอ้โห แสบตาครับต้องหยุดเลยครับให้แพทย์สนามเข้ามาดูหน่อย โอ้โหเดินเพลินครับไปเจอของดีของเด็ดจากสุราษฎร์ครับ
เอาครับ ไม่ใช่เงาะโรงเรียนครับ เป็นหมัดหรือเปล่า
โอ้เจอฮุกซ้ายครับโอ้โห
โอ้
ปุ๊บเดียวครับ
โห นี่แหละครับ โอ้โหดูบรรยากาศหลังมุมน้ำเงินครับกองเชียร์ดูและนับสาวกับบลุกแล้วครับแบบนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห น่าจะเป็นฮุกซ้ายแล้วครับโอ้ต้องวิ่งไปกราบขอโทษไม่เป็นไรแล้วครับ นี่ครับพูดยังไม่ทันขาดคำครับใครจะหามลงครับ
แม่ ภาษามวยก็บอกว่าทานไปแล้วครึ่งตัวนะครับขย้อนออกมาซะงั้นครับทางด้านมงคลชัย
โอ้ โหเหลือเชื่อจริงๆครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของ Muay Thai Super Champ ครับ
แม่แต่ชัยชนะต้องสังเวยด้วยเลือดครับสำหรับพอลิอุส ลีออนเจวาสจากลิทัวเนียครับ
เดี๋ยวขอดูภาพช้าๆชัดๆครับ โอ้โห โดนจนได้ครับ
ไม่เป็นไรครับทีมแพทย์กำลังปฐมพยาบาลอยู่นะครับทางด้านของมงคลชัยครับเจอไปจังจริงๆครับ
เอาครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวก็ฟื้นครับ ประสาทการสัมผัสสมองมันสะบัดอยู่ครับตอนนี้มันสั่นสะเทือนครับไปดูครับสั่นสะเทือนแบบไหนครับ นี่ครับแตกดอกนี้นะครับเปี้ยงเข้าไปงัดนี่แตกครับแล้วโอ้โหดูครับ ตบซ้ายทีเดียวครับดูนะครับไล่ไปตุ้งตั้งตุ้งตั้งครับ โอ้โหตัวใหญ่ๆอีกอย่างที่เรียนไว้ครับ โอ้โห เข้ากระโดงคางครับ ดูครับเปี้ยงเข้าไป เตะหลุดครับดูช็อตสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย มุดเข้าไปยังไงครับปังเข้าไปครับโอ้โห นิ่งไปเลยครับตบซ้ายทีเดียวครับ โอ้ดูท่านอนครับ อ่ะพร้อมแล้วไปพบแมทธิวดีนครับ
And ladies and gentlemen, fight number 4 this evening has ended in dramatic fashion. We have our winner by way of knockout in round number 2 from the blue corner, Lithuania, Paulius Leon Jevas. Well done, sir. โอ้โห ของเขาหนักจริงๆครับโอ้
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์